ก็ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Blox Fruit นั่นเองใช่แล้วนะครับนะมีแต่ Blox Fruit นะ Blox Fruit เต็มไปหมดนะครับเอ่อเพราะว่าไม่รู้จะอัดอะไรนะมาครับก็ไม่รู้จะอัดอะไรเหมือนกันนะไม่มีคอนเทนต์นะก็วันนี้นะผมจะมาบอกนะครับจุดเกิดของ Fighting Style ทั้งหมดนะหมายถึงแบบ เอ็น พี ซี ขายอะนะของของ Fighting Style นะครับทั้งหมดนะครับรูปแบบการต่อสู้ทั้งหมดใน Blox Fruit นั่นเองนะครับซึ่งผมจะแบ่งออกเป็นสอง part นะ part นี้นะครับจะเป็นของโลกเก่านะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นของโลกใหม่นั่นเองนะผู้ชมครับของโลกเก่าเนี่ยก็มีไม่กี่อันนะน่าจะมีแค่เออสามอันเองนะในโลกเก่านะโอเค เป็นไงบ้างก็ไปดูกันเลยครับอ่ะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเค ไปดูกันเลยคือ Dark Step นั่นเองนะครับก็คือแบบเป็นขาแบบขาดำของซันจินะฮะซึ่งมันต้องใช้ราคาแสนห้านะซึ่งจุดเกิดนะครับเออหมายถึง เอ็น พี ซี ที่ขายของมันเนี่ยมันอยู่เกาะบักกี้นะซึ่งเกาะบักกี้อยู่ตรงนี้นะอ่ะผมก็ไปเลยนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นผลสายฟ้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมต้องมาเกาะบักกี้นะฮะก็คือเกาะนี้นั่นแหละนะครับผู้ชมครับ แล้วเออคนคนขายเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ฮะนะครับเห็นไหมเอออันนี้ผมเปิด fast mode นะฮะมันก็เลยเห็นง่ายหน่อยนะผู้ชมครับโอเคครับถ้าคนเออเข้ามาเดินท่าเรือนะฮะผู้ชมขึ้นแดงมาแล้วก็กระโดดข้ามมาตรงนี้นะท่านผู้ชมก็จะเห็นเออระหว่างบ้านสองอันนี้นะก็จะมีประตูอยู่นะถ้าเราเดินเข้าไปแล้วก็จะเจอกับซันจิ Dark Step Teacher นะฮะโย่นะผู้ชมครับบอกนะมันก็จะอยากได้มันก็จะถามว่าอยากได้ Dark Step ไหมนะซึ่งมันราคาแสนห้านั่นเองท่านผู้ชมต้องมีเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นอย่างเงี้ยในการซื้อมันนะถ้าเราใช้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้ skill นับตามนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ skill ของมันก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะอ่ะรูปของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นรูปคนมีขาไฟเตะนับขาอย่างยาวเลยนะผู้ชมครับซึ่งเออเวลาถือมันก็จะแบบทำมือแบบนี้นะซึ่งผมก็ฟาร์มจนถึงสี่ร้อย mastery นะครับซึ่งมันก็มีอยู่สี่ท่าแล้วก็คือ kick combo นะฮะดูท่าของมันกันนะมีอยู่หนึ่ง mastery นะต้องใช้หนึ่ง mastery นะ kick combo ทำอย่างนี้นะฮะเตะปุ๊บแล้วมันก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีรอยขึ้นเตะออกมาด้วยนะผู้ชมครับส่วนเบรกแดนนะมันก็จะเป็นแบบเต้นแบบอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลงอ้าว no <laughs> ผมเผลอไปแต่คนอื่นอ่ะเนี่ยอ่ะ skill นี้ก็เป็น skill X นะมีอยู่ห้าสิบ mastery X มีอยู่สี่สิบ mastery นะต้องใช้สี่สิบ mastery นะก็คือเบรกแดนนะซึ่งอันนี้เป็น skill แบบ เอ โอ อี นะระยะไม่ค่อยไกลนะอ่ะอันนี้มันก็จะแบบทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะรอบตัวเรานั่นเองนะครับต่อมา skill Barrage ฮะแปดใช้แปดสิบ mastery นะเป็น skill C นะอ่ะครับซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ skill นี้ต้องกดค้างครับ อย่างนี้นะนะ มันจะแบบเตะอย่างนี้นะฮะแบบเตะค้างๆแบบเตะฟู ไปเลยนะท่านผู้ชมครับ ใช่แล้วนะอันนี้ก็ เอ โอ อี นะแต่ระยะสั้นมากนะ โอเค skill ต่อมานะก็คือ Devil นั่นเองนะใช้ร้อยห้าสิบ mastery นะฟาร์มนานนะกว่าจะได้ กดเว็บปึ้มมาเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเอาฮาคิออกแป๊บหนึ่งโอเคมันเป็นอย่างนี้ครับนะครับไปอย่างนี้เลยนะซึ่งมันจะทำให้การโจมตีทุกอย่างเนี่ยต่างไปจากเดิมนะก็จะเป็นคลื่นสีส้มนะแล้วก็ติดไฟนั่นเอง แล้วมันดียังไงก็คือมันทำให้ damage เพิ่มขึ้นฮะ damage จะเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับของทุก skill นะฮะใช่แล้วนะครับและคือมันมีสิ่งหนึ่งที่เป็น Easter egg นะครับก็คือท่านผู้ชมเพิ่งซื้อเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบขาไฟข้างเดียวนะ แต่นะท่านผู้ชมเออเปิดเออ Devil เนี่ยครบร้อยครั้งนะแบบเปิดขาไฟแบบครบร้อยครั้งนะมันจะเป็นสองขาแบบนี้ครับซึ่ง damage อ่ะมันก็จะเพิ่มมากมากขึ้นกว่าขาไฟข้างเดียวนะผู้ชมแบบ ซึ่งก็นะดีนะครับนะ โอเคนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดู Fighting Style อันต่อมานะครับก็คือ เออ Fighting Style ของเอ่อ Electro นะครับซึ่งมันก็เป็นหมัดสายฟ้านะครับซึ่งเราต้องไปที่เอ่อเกาะสกายเปียนะครับเดี๋ยวทำไมผมมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวทำไมไม่เห็นเกาะอะไรเลย สกายเปียอยู่ตรงนู้นอ่าโอเคครับ ปรับมาก่อนโอเค โอเคนะท่านผู้ชมมาถึงเกาะสกายเปียแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องขึ้นไปนะเพราะว่าจุดเกิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างบนนะฮะ นะมันอยู่ตรงนี้นะฮะมันอยู่ข้างล่างเลยนะครับก็คือมันอยู่หลังก้อนหินอันใหญ่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเดินมาท่าเรือท่านผู้ชมก็จะเห็นทันทีเลยนะครับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ท่านผู้ชมเดินมาตรงนี้นะครับโอเค แล้วมันก็จะอยู่หลังโขดหินนะอ่านี่ครับ หลังหินก้อนใหญ่นี้ครับก็คือ Mad Scientist ท่านผู้ชมต้องมีเงินห้าแสนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันราคาเยอะกว่านี้นะฮะ ใช่ครับเมื่อก่อนน่าจะหลายแสนหลายแสนเลยแต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือห้าแสนนะครับท่านผู้ชมก็ซื้อไปนะฮะ เพิ่มเนี่ยก็จะเป็นหมัดสายฟ้าอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งมีแค่สาม skill นะสาม skill นะครับโอเคซึ่ง mastery ผมก็มีแค่นี้นะครับมีน้อยมากนะโอเค Stomp นะฮะอ่า skill แรกห้าสิบ mastery นะ Stomp นั่นเองนะมันจะเป็นเป็นการพุ่งไปทุบนะฮะเดี๋ยวผมขอไปสาธิตข้างบนนี้นะฮะ โอเคนะ ฮัลโหลนะ Stomp ก็คือเป็นการพุ่งพุ่งแล้วก็ทุ่มนะฮะแค่พุ่มแล้วก็ทุ่มไปข้างหน้านะท่านผู้ชมครับ ซึ่งระยะก็ไม่ไกลนะอ่าอันนี้ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ยต่อมา electric เออ electrical tackle นะมันก็จะเป็นแบบนี้ ภาพมันจะทำการพุ่งไปนะพุ่งแบบสายฟ้ามาก เออ ซึ่งเออถ้าเราพุ่งไกลเกินเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไปเล็งตรงนี้นะ damage มันจะไม่โดนนะเราต้องเล็งแบบใกล้ๆอย่างนี้ ปืบอ่ะอย่างนี้ก็โดนนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยว stomp อีกรอบครับปึ๊บ นะ skill X ก็มีร้อย mastery นะใช่แล้วนะ แต่ damage เนี่ยมันก็ ก็ก็ทำไม่แค่พันนะเพราะว่ามันนิ้วนะผู้ชมครับ โอเคต่อมานับ skill Electrical Fall นะมันจะเป็น skill เอ โอ อี นะ โอเคเป็นอย่างนี้มันเป็นการชาร์จ เห็นไหม มันทำให้ศัตรูติดติด stun เลยนะในชั่วขณะหนึ่งนะผู้ชมครับแล้วมันก็จะโดนแบบ โดนตัวที่มันเข้ามาในสายฟ้าก็จะโดนติด stun นะฮะแล้วก็โดน damage ด้วยนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ดีไหมผมผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะแต่มันมี skill เออที่ ใช้เคลื่อนที่นะก็คือ skill X นั่นเองนะแบบมันพุ่งไปได้นะ โอเคนะ เอ่อต่อมานะครับก็คือนู่นนะมันอยู่ไกลมากเลยนะก็คือเออหมัด Fishman คาราเต้ในคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับท่านผู้ชม ครับถ้ามันถึงเกาะมนุษย์เงือกแล้วนะผู้ชมก็เข้าไปเลยครับ จุดขายของมันนับจะอยู่ เอ่อตรงนี้นะท่านผู้ชมเข้ามาท่านผู้ชมมาตามผมนะ มันอย่างเยอะนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเข้ามาในปราสาทนี้แล้วนะอ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเดินไปทางขวาของปราสาทนะครับแล้วก็เดินตรงไปครับไปเรื่อยๆครับอ่ะท่านผู้ชมจะเห็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมบางคนก็จะโดนหลอกนะว่านี่คือประตูใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ยังเข้าไม่ได้นะแต่มันอยู่ตรงริมสุดฮะตรงนี้ครับ ตรงนี้เข้ามาแล้วก็เราก็จะเจอกับจินเบนครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกับฟูทิเชอร์นะคาราเต้มนุษย์เงือกนั่นเองครับ ซึ่งราคาของมันก็คือเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับนะ โอเคนะอันนี้ถือว่าดีไหมบอกเลยว่าดีนะอันนี้เป็น fighting style ที่ถือว่าดีใช้ได้นะโอเค skill แรกนะครับ skill Z นะฮะ Steam Charge Fist นะครับเออใช้ mastery เจ็ดสิบนะฮะอ่ะดูนี้ครับ อย่างนี้ นะอ้าวเล็งผิดทาง <laughs> ขอไปครับมันก็จะไม่แบบการเหมือนเป็นปล่อยขึ้นลงน้ำนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมานี่ มานี่เออ ขึ้นลงน้ำอันนี้น่าจะโดนเป็นหมู่นะปืบใช่จริงๆด้วยโดนเป็นหมู่นะฟิวนะระยะก็ไม่ไกลขนาดนั้นนะอันนี้ก็เป็น skill แบบ เอ โอ อี นั่นเอง เคฟนะ skill ต่อมานะก็คือ Daily Shower นะเออใช้ร้อยสามสิบ mastery เป็น skill X นะครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นการปล่อยลูกน้ำอย่างนี้ ใช่มันก็จะฟรึบอันนี้ก็เป็น เอ โอ อี นะแต่ระยะไม่ไกลนะคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวขอลองตัวนี้บ้างนะมันก็จะเป็นแบบ เอ โอ อี นะแต่แบบมันจะเป็นกลมๆเล็กๆเองนะไม่ไม่ไกลมาก โอเคเป็นมานี้ครับผู้ชมครับ อ่ะฮะ ต่อมาครับเวทีเอ่อ Heavy Water Punch น่าจะเป็นการต่อยน้ำแบบใหญ่มากครับ ป้อมเอา ทำไมไปเล่นตรงนู้น ไม่เข้าใจ อ่ะท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวขอลอง cooldown skill C นะก็ cooldown นานเหมือนกันนะฮะ เทียบ Heavy Water Punch นะต่อยอย่างเงี้ย ป้อมนะเออเป็น skill เออเออเป็น skill เคลื่อนที่ก็ได้นะผู้ชมครับเป็นการรวบรวมน้ำนะแล้วก็ทำการพุ่งไป นะซึ่ง skill นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือดีสำหรับคนโลกเก่านะผู้ชมครับถือว่าดีนะแต่ถ้าคุณเป็นโลกใหม่เนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปนะมันจะ มันจะมันจะไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้วนะผู้ชมครับ ปั๊มโอเคประมาณนี้นะโอเคโอเคนะคลิปนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย